สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว JOÃO FÉLIX หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ แต่เป็นหน้าต่ำไง หน้าต่ำหนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ยืน เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งร้อย นะฮะ เอาจริงหน้าต่ำผมไม่ถนัดหรอกนะ หน้าต่ำไม่ค่อยถนัดนะ เอาจริง ไม่เคยเล่นหน้าต่ำเลยนะฮะ แต่ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยน่าจะเหมาะกับ JOÃO FÉLIX มากอยู่ เหมาะเหมาะเหมาะ ผมว่าเหมาะนะ ว่าผมเล่นได้นะตำแหน่งเนี้ย โอเคครับผมมาดูค่าพลังฮะ ก็ทำเกมรุก เก้าสาม บอลโทรน เก้าเก้า เลี้ยงบอล เก้าแปด และแบบตัว เก้าแปด โอ้โห ส่งสั้น เก้าห้า เปิดบอล เก้าสิบเอ็ด จบสกอร์ เก้าหก นะฮะ สกอร์เยอะนะ ลูกโหม่ง แปดเก้า นะฮะ ความโค้ง ความโค้งน้อยจังวะ ลูกตั้งเตะกับโค้งนี่น้อยมากเลยนะ ถ้ามันขึ้นอีกสัก สักแบบ สัก สักแปดห้าอะไรเงี้ย มันจะโอเคสุดๆเลยว่ะ JOÃO FÉLIX นะฮะ แล้วก็ speed เก้าหก speed ต้น เก้าเก้า นะฮะ พลังการยิง เก้าสี่ กระโดด เก้าสิบ แข็งแกร่ง เจ็ดเจ็ด balance เก้าแปด stamina เก้าสาม โอเคนะคนเนี้ย โอเคนะ นะฮะ ส่วน skill ก็มีสับขาหลอกครับผมนะฮะ แล้วก็ flip flip นะผม มีซัมโบโรนะฮะ แล้วก็ crossover turn นะฮะ พวกดับบอลข้ามหัวเงี้ยนะฮะ เล่นลูกตักส้น เล่นบอลจังหวะเดียวนะฮะ แทงบอลทะลุช่องไขว้บอลนะผม เวลาส่งก็มีหันหน้าหลอกอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะครับ โอเค JOÃO FÉLIX นะผม มา Open Challenge เรามาเทียบค่าพลังดีกว่านะ ค่าพลัง ตัวขวามือจะเป็นตัวหนึ่งร้อยนะฮะ ตัวซ้ายจะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ ก็ต่างกันก็ก็เยอะนะ เยอะนะ เยอะเยอะเยอะผมว่าเยอะนะ ค่อนข้างเยอะนะผม ก็มีทำเกมรุกบวกหนึ่งนะฮะ มีเลี้ยงบอลบวกหนึ่งส่งสั้นบวกหนึ่งนะ ฝั่งเนี้ย ตัวใหม่อะนะฮะ จบสกอร์บวกหนึ่งลูกตั้งเตะบวกหนึ่งความโค้งบวกหนึ่งลูกโหม่งบวกหนึ่งเกมรับบวกหนึ่ง ball winning บวกหนึ่ง acceleration บวกหนึ่ง มีพลังการยิงที่ลดลงนะฮะ พลังการยิงลดลง แต่จบสกอร์บวกหนึ่งพลังการยิงลดลงลบสอง ก็ถ้า trade มันก็ได้อยู่นะ มันก็พลังการยิงป่ะลบสองตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะ พลังการยิงก็สำคัญนะฮะสำหรับไว้ยิงเอาไว้อะไรเงี้ยนะผม ตรงนี้แล้วก็ speed บวกหนึ่ง speed ต้นบวกสองที่ไง กระชากเอาไว้กระชากหายนะฮะ แล้วก็ balance บวกหนึ่งกระโดดบวกอีกหนึ่ง stamina เท่าเดิมฮะคนนี้ มีพลังการยิงถ้ามันไม่ลดนะ มันจะ perfect เลยนะเนี่ย มันจะอัปเกรดจากตัวเดิมอะนะฮะ แต่มันลดไง ตัวเก่ามันเก้าหกไง แล้วยิงแรงกว่าเดิมอะตัวเก่าอะแต่นี่มันลดลงไง ก็ไม่น่าไม่น่าเป็นไรมั้งผมว่านะ ความเร็วก็เร็วกว่าเดิมอยู่แล้ว จบสกอร์ดีกว่าเดิมนะ ก็ไม่น่าใช่ปัญหานะผมโอเคมา จับลงเล่น Open Challenge นะครับ อันนี้เป็นใน ดี เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ของผมนะ ผมเปิดไม่ได้ <laughs> นะ มา Open Challenge นะฮะ JOÃO FÉLIX โอเคผมมาเกมแรกฮะ เจ้าฟิลิกเจ้าฟิลิกเล่นง่ายเลยคนเนี้ยผมว่าแทงบอลทะลุช่องอย่างเงี้ยกระชากความเร็วเร็วขึ้นนะ สปีดต้นก็ดีขึ้นความเร็วก็ดีขึ้นจบสกอร์ดีขึ้น ยกเว้นอ่าอะไรนะพลังการยิงที่ลดลงลบสองเลยนะฮะ มาที่เจ้าฟิลิกฮะ ฟิลิกฟิลิกสองสั้นดีนะ สองสั้นค่อนข้างดีนะฮะไปความเร็วแทงมาที่คริสเตียโน่ฝากก่อน เสียฮะ เข้าในมาสวยเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนความเร็วลูกนี้แทงมาปั๊บไปยิง ค่อนข้างสวยว่ะนะจอห์นฟิลิกพริ้วนะเล่นง่ายมันพริ้วไง นะค่อนข้างสวย โอเคเมสซี่เปิดเข้าไปฮะ ที่จอห์นฟิลิกครับผมไป ไปความเร็วได้ความเร็วได้แทงมาที่ดูถึงแล้วก็ลูกนี้ยิง เสา เชี่ยสามเหลี่ยมพอดีเลยว่ะ ไม่เข้าฮะโอ้โห โดยิงไม่เข้าสามเหลี่ยมพอดีเป๊ะเมื่อกี้ น่าเสียดาย ดูได้บอลฮะไป ไปจอฟลิกวิ่งแล้วเหยาะเหยาะ กระชาก จังหวะเอ้าดักไปครับผมสวยฮะ ไป ไม่ไหวกลับก่อนเข้าใน กระชากเข้าในอีกทีแล้วก็ยิง หลังเขาแน่นว่ะ ศูนย์ศูนย์นะแบบนี้ถือว่าทำได้ดีนะเจ้าฟิลิก ทำได้ดีอยู่นะ แต่ลงมาค่อนข้างต่ำนะ มีจับยืนเอมแล้วเนี่ยแต่ลงมาต่ำค่อนข้างต่ำเลยนะฮะค่อนข้างต่ำเลย ตั้งแต่หน้าโกอะ ลงมาต่ำอยู่เจ้าฟิลิกนะฮะ ก็ดีนะไล่ไล่บอลดีนะลงมาช่วยไล่อย่างเงี้ย นะ มาผม มาที่ โดฝากมาเจ้าฟิลิกกระชากเข้าในสวยงามมากลูกนี้ ลูกนี้ลูกนี้ยิงโอ้โหยิงตรงโกนะฮะ แต่ความแรงก็ใช้ได้เลยนะ ความแรงใช้ได้เลยนะ ไทยมาเจ้าฟิลิกอีกครั้ง แล้วก่อนวิ่งกระชากไปสวยฮะ สวยเบียดเบียดแล้วก็แทงมา เสียเลยนะ ไปเข้าชักเข้าในอย่างนี้ยิง มีปัดฮะโอ้แต่ยิงแรงอยู่นะ นะอาจจะถึงจะลดลงสองแต่ก็แรงยังแรงอยู่นะยังแรงอยู่นะ ถ้ามุมดีๆก็น่าจะเข้าแหละนะแต่ก็รีบ แต่การกระชากไปยิงเนี่ยโอเคเลยนะ โอเคเลยนะอินเนสตา มาที่เจ้าฟลิกอีกครั้งลูกนี้ ยังไงกระชากมุมเดิม ยิงต้องเข้าได้เลยโอ้โห คือกระชากสวยมากอะจริงกระชากได้สวยมากแต่แม่งยิงยิงไม่ได้จริงๆอะ พยายามแล้วพยายามแล้ว นะ แต่ชอบนะ กระชากทุกหลุดเลยอะหลุดตลอดเลยอะนะ ต้องหาจังหวะดีๆเลยนะฮะ โอเคผมจบครึ่งแรกฮะไม่มาโดนช่วงท้ายทุกคน โดนยิงช่วงท้ายเกมฮะโอ้โหน่าเสียดายแต่ก็จอฟลิกก็ดีนะผมว่าค่อนข้างดีเลยนะนะฮะหาจังหวะดีๆยิงยิงได้นะ
Peter, a
นะผมเนี่ยได้หกนะฮะยิงได้นะกระชากไปยิงอย่างเงี้ยคล่องตัวความเร็วได้เลยแหละนะฮะโอเคผมมาต่อเกมสองฮะเกมแรกผมว่าโอเคนะนะถึงจะยังยิงไม่ได้แต่การครองบอลความพริ้วการล็อกการเลี้ยงเนี่ยได้เลยนะฮะได้เลยโดยเฉพาะความเร็วที่เร็วขึ้นมันก็โอเคเลยนะทุกคนนะไปลุยฮะมีคนวิ่งว่ะมีคนวิ่งแทงไปอย่างนี้เจ้าฟิลิกวันหลุดมาคนเดียวมาคนเดียวแต่ก็ยังฮะยังยังไม่ยิงเดี๋ยวเข้าในเข้าในเข้าในล็อกหนึ่งทีแหลกนิดหน่อยฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วกลับเข้าในเหมือนเดิมเข้าในเหมือนเดิมเข้าในเหมือนเดิมเข้าในขอยิงเหอะเสาโอ้โหเว้งทำมาดีเหลือเกินไม่ชนเสาอีกอะเกมแรกโดยิงชนเสาอันนี้จอฟลิกยิงชนเสาโอ้โห
Very well played. He can hurt you with his back to goal,
จอฟลิกครับผม แต่มาเปเป้
and he didn't go for the back heel.
ปีฝากก่อนแล้วก็ไปฮะ
And it's Chilwell.
ไปแล้วไปเร็วไปเร็วปะ เป้บอกขอกูขอ
Going through. Chilwell
ปะเป้บอก ขอ
continues his run.
เบเนอร์ไม่เข้าปะเป้ยิงซ้ำเรียบร้อยโอเคนะฮะนึกว่าจะไม่ได้ประตูซะแล้ววันนี้พยายามยิงแบบหลายเกมมากอะนึกว่าจะไม่ได้ประตูซะแล้วแม่งต้องมีซ้ำกันวะนะโอเคครับผมครึ่งแรกฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ยังทำได้ดีอยู่นะผมว่ายังมองว่าดีอยู่ดีดีดี
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline. I just hope the second half is as good as the first. It's been pulsating stuff.
เจ้าฟิลิกขอยกมาปะเป้ถึงกลับมาคืน
Is one one.
กระชากมาสวยลูกนี้เข้าในขอยิงไกลดูโอ้โหเหินนะก็ธรรมดาผมว่านะเจ้าฟิลิก skill ยิงมันไม่ค่อยจะมีอะนะฮะแต่ skill อย่างอื่นมันเยอะไงแต่ skill ยิงไม่ค่อยจะมีเป็นการยิงเหินไปเลยนะฮะแต่ทำได้สวยมากแล้วต้องหาจบดีๆป่ะต้องได้ยิงกับเกมเนี้ย
Sergio Ramos.
สวยฮะเจ้าฟิลิกดักได้สวยไปเลี้ยวไปก่อนความเร็วขอกระชากไปก่อนความเร็วให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ก็ไม่ไหวยังได้อยู่โอ้โหส่งมาผมเจ้าฟิลิกฮะแทงไปก่อนมาแล้วก็เอาไปคืนนะผมความเร็วแทงสวยๆไปปะเป้ปะเป้มีคนอยู่ข้างหน้าลูกนี้อย่าพลาดกันแล้วกันโอ้โหจอจอ อื้อหือผมเน้นมากอะเมื่อกี้ คือเน้นแบบมันต้องเข้าแล้วล่ะ
Werner
นะ
decides to play it back.
มาที่เจ้าฟิลิก ล็อกหนึ่งที
He's had that put on a plate. This
คือเมื่อกี้มันต้องเข้าแล้วอะนะ
Position to intercept.
เจ้าฟิลิก ฝากมาก่อนแล้ว ก็
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ชิงไป แล้วก็ ชิงไป
This game
ยังได้ไหม
could yet yield a winner.
ยังได้อยู่ เจ้าฟิลิกวิ่งแล้วเจ้าฟิลิกวิ่งแล้วไทยสวยๆลูกนี้ ขอปั้นโค้งโอเค นี่แหละที่ต้องการ นี่แหละที่ต้องการนะมันต้องอย่างนี้ดูวะโอ้โหแม่งกว่าจะได้แต่ลูกโคตรยาก
It's no accident when this kind of thing happens.
เลย นะ ดูไปแบบ พยายามปั้นเองอ่ะ
Top players are elevated to such a level because they have the will to keep going and the composure to produce vital goals.
เข้านะ โอเคเจ้าฟิลิก ฮะซัดไป หนึ่ง โอเค นาที
Take that.
ช่วงท้ายเกมด้วยนะ สุดมันเกม
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the hill, but nothing doing.
แบบ เกมมันตึงอ่ะ นะ โอเคครับผมเกมนี้สุดมันเลยอ่ะนะผม
And that is that.
เจ้าฟิลิก เด่นมากนะฮะ
What a match, what a comeback.
เกมสุดมันสุดตึงเกมนี้ฮะ เกมที่สอง
Is now to respond to adversity,
เจ้าฟิลิกผมว่าโอเคเลยนะ
truly deserving winners.
โอเคนะฮะ เกินคาดผมเลยแหละ เอ็มบัปเป้ได้ไปเจ็ดจุดห้าครับ
So a dramatic game decided in its very last moments.
ผม เจ้าฟิลิกได้ไปเจ็ด ฮะถือว่าโอเค สำหรับตำแหน่งนี้นะตำแหน่ง ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟนะ
Well, this looked like it had a, a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
คนอื่นอาจจะ ถนัดหน้าต่ำ แต่ผมไม่ค่อยถนัดว่ะก็เลยจับมายืน เอ เอ็ม เอฟ นะฮะ ก็
They found a way to win it,
โอเคเล่นได้นะ
and they can take great satisfaction from uh,
เล่นได้ดีนะก็เป็นตัวหลักกันแหละถ้าผมมีอ่ะ น่าจะ เป็นตัวหลักนั่นแหละนะผมโอเคนะฮะ
never losing that focus.
ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ ทักมาในเพจนะ
The end of our coverage for today.
ครับผม
Many thanks to Jim Beglin alongside me,
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ
and we both see you next time.
วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.